ที่จริงโต๊ะอื่นก็ว่างหมดนั่นแหละแต่เจ้าภาพน่ะเขาก็บอกว่าไปนั่งกับอาจารย์ก็ได้ไม่เป็นไรด้วยความเกรงใจสมบัติของผู้ดีกินใช่ๆๆ ถูกต้องโอ้คุณสวนีพูดถูกต้องมากๆเลยนะเพราะความเกรงใจแล้วก็เราก็ไปนั่งกับ คนที่เขามีความรู้เนาะอาจารย์แกก็มีความรู้แกก็สอนหนังสือสอนเด็กเนาะอาจารย์ผู้หญิงแกก็สอนภาษาอังกฤษอย่างเก่งเลยอาจารย์ผู้หญิงน่ะอาจารย์ผู้หญิงแฟนแกน่ะสอนภาษาอังกฤษแต่แกเกษียณทั้งคู่นั่นแหละแกเกษียณทั้งคู่นั่นแหละแกก็อยู่บ้านแกตอนนี้แก ไม่ได้สอนไม่ได้อะไรดอกแกก็อยู่บ้านนั่นแหละแกเกษียณทั้งคู่เลย อายุ60กว่าแกก็เกษียณแล้วแหละ ก็รู้จักกันเนาะแกก็กวักมือก็โอ้แต่ไม่เข้าไปก็กระไรอยู่เนาะ อาจารย์ไปนั่งกับอาจารย์ทั้งหมดอาจารย์มี4คนเลย <laughs> แล้วก็มีลุงที่รู้จักกันเนี่ยลุงมี2คนรวมเลย7คนในโต๊ะที่ผมนั่งน่ะ ให้กำลังใจกันได้เด้อขอบคุณมากๆแต่พูดถึงก็กินอร่อยแหละอาจารย์กลับไปก่อนอาจารย์4คนน่ะกลับไปก่อนตอนนี้เหลือผมก็ลุง ลุง2คนแล้วก็รวมผมเป็น3คนรวมกันแล้วลุงคนหนึ่งแกก็กินนอนนั่นแกก็กลับแกบอกว่าโอ้ติดธุระ ขอตัวก่อนเด้อผมก็เลยนั่งกับลุง ลุงที่รู้จักกันน่ะลุงเนี่ยแกก็ไม่ให้กินกับข้าวหรอก <chuckles> แกนั่งกินแต่เครื่องดื่ม <chuckles> แกบอกว่าโอ้ พรกินไปเถอะว่ะ ลุงไม่ค่อยชอบหรอก <chuckles> ลุงจะกินอันนี้แหละ <chuckles> ลุงจะกินเครื่องดื่มนี่แหละ <chuckles> ผมก็ได้โอกาสเลยผมก็รินให้เลย รินแกก็ไม่กินกับไม่กินอะไรแกกินอย่างเดียวเลยแกกินแกชอบ <chuckles> แกชอบเครื่องดื่ม <chuckles> เครื่องดื่มอะ เครื่องดื่มก็เอาวางใต้โต๊ะเด้อพรเอาวางใต้โต๊ะวางใต้โต๊ะแกไม่ให้วางโชว์ข้างบนเนาะแกก็รู้นะแกว่าเอาวางไว้ข้างบนเดี๋ยวเขารู้ <chuckles> เดี๋ยวเขารู้ว่ายังไม่หมดเอาไว้ใต้โต๊ะก่อนเด้อเผื่อเขานั้นก็เขาเห็นแล้วเขาก็ได้มาเสริมนะแกฉลาดอยู่นะลุงคนเนี่ย <chuckles> แกกินแต่เครื่องดื่มเลยแกนั่งผมก็เอาน้ำแข็งให้แกเรื่อยๆเนี่ยเติมเติมให้แกเรื่อย เติมให้แกแกก็กินกิน <chuckles> กินไปสักพักแกก็ยังว่าเนาะกินเครื่องดื่มแล้วเนี่ยแกจะเข้าห้องน้ำบ่อยๆ <chuckles> แกเดินเข้าขอบคุณคุณพึ่งมากๆเด้อขอบคุณคุณพึ่งขอบคุณ <chuckles> แกจะเข้าห้องน้ำบ่อยช่วงที่แกเข้าห้องน้ำแบบผมก็จะอยู่โต๊ะคนเดียวตอนนี้ ผมก็จะ อันไหนอร่อยๆผมก็ตักๆๆหยิบกินเลยนี่ช่วงที่ลุงเข้าห้องน้ำอะแต่ลุงแกไม่กินหรอกกับข้าวน่ะแกบอกว่าโอ้ลุงจะกินแต่เครื่องดื่มนี่ดอกว่างี้แกชอบ <laughs> ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณน้องเอิญขอบคุณน้องเอิญมากๆเด้อขอบคุณน้องเอิญสาวสวยอ๋อน้องเอิญเนี่ยบ้านน้องเอิญกี่โมงกี่ยามแล้วเนาะน้องเอิญมาให้กำลังใจเนี่ยขอบคุณมากๆขอบคุณน้องเอิญขอบคุณน้องพึ่งขอบคุณคุณจีขอบคุณมากๆ ขอบคุณน้องเอิญมากๆเด้อขอบคุณน้องเอิญแวะมาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจ ก็แวะเข้ามาให้กำลังใจใครยังไม่กดเลิฟกดไลค์ก็ฝากกดเลิฟกดไลค์ผมด้วยเด้อพี่น้องให้เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะ ความเขาเรียกอะไร เข้ามาก็ฝากไงให้ชอบก็กดเด้อกดได้ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเด้อไม่ชอบก็ไม่ต้องกดก็ได้ <chuckles> ไม่เป็นไรให้กำลังใจกันเนาะ แต่ผมไปบ้านทุกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนผมก็จะกดเลยนะผมก็จะเขียนบอกเลยแหละ ผมจะเขียนบอกว่าสมมุติไปบ้านน้องผึ้งปั๊บผมก็น้องผึ้งเลิฟ1เลิฟ2เลิฟ3ผมก็จะบอกเลยบอกเนี่ย ขอบคุณคุณนางเอิญก็เอา9โมง9โมงยังไม่ทำงานเนอะน้องเอิญไม่ทำยังไม่ทำงานในตอนนี้ วันนี้ก็ไม่ได้ไปบ้านคุณเก๋เด้อขอบคุณคุณเก๋มากๆขอบคุณย่าโอ๊คขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณคุณเก๋ ก็ฝากกำลังใจกันได้เนาะบางบ้านก็ยังไม่ได้เข้าไปบางบ้านก็เข้าไปแล้ว ติดธุระก็ไม่ได้ไปให้กำลังใจกันบางบ้านก็เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยกันเนาะ ขอบคุณคุณเก๋ก็เลิฟเจ็ดเลิฟเจ็ดนี่คุณเก๋ก็น่ารักน่ารักเนี่ย แกก็บอกว่าเลิฟเจ็ดเนี่ยให้กำลังใจกันได้เนาะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเข้าไปบ้านพี่บ้านน้องผมกลัวลืมไม่อะไรหรอกเวลาเข้าไปปั๊บผมต้องกดบอกเลยว่าเลิฟเท่านั้นเลิฟเท่านี้ผมเป็นคนที่ว่าเวลาไปแล้วชอบลืมผมเคยนะเวลาไปบ้านพี่บ้านน้องถ้าไม่ได้กดคำว่าเลิฟอะไรนี่ บอกคนนู้นคนนี้ผมเป็นคนที่ว่าที่ลืมเวลาผมเคยนะเคยไปออกไปแล้วก็กลับมา <chuckles> กลับมาบอกพี่บอกน้องว่าเลิฟเท่านู้นเลิฟเท่านี้เด้อบางทีก็ลืมไม่อะไรดอกลืมลืมกดเลิฟกดไรให้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ลืมแล้ว เข้า10 โมงแล้วจ้า ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณน้องเอิญมากๆเด้อขอบคุณน้องเอิญขอบคุณคุณเก๋ขอบคุณคุณเก๋มากๆก็ฝากบ้านคุณเก๋เด้อวันคุณเก๋ก็จะทำอาหาร